ครับ ต่อไปเชิญ ท่านอนุศักดิ์คงมาลัยครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ ขออนุญาตกราบเรียน ต่อท่านประธานเพื่อผ่านไปยังคณะรัฐบาล ที่ต้องขอขอบพระคุณในการนำร่างพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพศ ร่างประมวล กฎหมายยาเสพติดและร่างพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติดฉบับที่พศนะครับ ดังนั้นทั้งสามฉบับนี้เนี่ยนะครับมีประเด็นที่สำคัญนั้นก็คือเป็นการดำเนินการตามหมวดสิบหก ของการปฏิรูปประเทศ ซึ่งนำจะต้องนำมาเสนอต่อที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา ตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบวรรคสองของรัฐธรรมนูญ ซึ่งระบุไว้ว่า นอกจากจะให้มีหน้าที่และอำนาจตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว ให้วุฒิสภาตามมาตราสองร้อยหกสิบเก้า มีหน้าที่ และอำนาจในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเรื่องนี้ในอีกระยะหนึ่งเมื่อมีความคืบหน้าในการดำเนินการใดๆก็คงจะสามารถติดตามได้ในการนำเสนอของ แผนการปฏิรูปประเทศที่จะนำเสนอต่อ ที่ประชุมวุฒิสภาในทุกๆสามเดือนซึ่งของวุฒิสภาก็เพิ่งจะนำเสนอกันไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ท่านประธานครับ กฎหมายทั้งสามฉบับนี้เนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นต้นฉบับที่สำคัญของการปฏิรูปกฎหมาย ซึ่งเรานานๆจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งที่จะเป็น งานใหญ่ๆและงานที่สำคัญถึงแม้ว่ากฎหมายนี้จะมีการร่างไว้บางส่วนในยุคคสช.มาก็ตามนะครับ ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็มีการนำมาปรับปรุงใหม่เพื่อนำเสนอต่อรัฐสภาในยุคนี้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เห็นถึงความเห็นชอบร่วมกันในทางด้านการสนับสนุนอันเนื่องมาจากการที่จะเป็นการรวบรวมกฎหมายที่เคยออกซ้ำซ้อนกันมาตั้งหลายฉบับนะครับจนกระทั่งทำให้เกิดความซับซ้อนเกิดความสับสนแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมา ในวงจรร้ายของประเทศเพราะ กฎหมายออกมายิ่งออกมาก็ยิ่งไม่สามารถที่จะทำให้แก้ปัญหาได้เลยในอดีตเนื่องจากว่าออกกันคนละยุคคนละสมัยและมีมิติทางด้านการจัดการที่แตกต่างกันไป ดังนั้นการปฏิรูปกฎหมายในครั้งนี้ถือเป็นอันหนึ่งที่สำคัญที่กระผม ขออนุญาตหยิบยกเอาประเด็นที่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ตรวจสอบทรัพย์สินในหมวดสองนะครับก็คือพระราชบัญญัติให้ใช้ ประมวลกฎหมายยาเสพติดที่ระบุเอาไว้ตั้งแต่มาตรา หกสิบแปด เป็นต้นไป มาตรา หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด ที่พูดถึงเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าทรัพย์สินของผู้ต้องหารายใดเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งมีรายละเอียดดังที่ระบุเอาไว้ ท่านประธานครับวันนี้พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศคงได้ติดตาม ในเรื่องของการผ่านร่างพระราชบัญญัติอันนี้ในขั้นนี้นะครับซึ่ง จำนวนนั้น ส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่มีมุมมองในการ มองเรื่องของยาเสพติดไปในทางสร้างสรรค์นั่นก็คือเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทและเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทในด้านที่จะทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ ดังนั้น ใน หมวดสองมาตรมาตรการตรวจสอบทรัพย์สินดังนั้นเนี่ยนะครับที่ มีการดำเนินการมาในอดีต ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จส่วนหนึ่ง ของปปส.ของประเทศไทยของรัฐบาลไทย ที่แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ยังได้มานำไปใช้ในเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการออกกฎหมาย ผ่าน รัฐสภาอาเซียนนะครับซึ่งเป็นมาตรการร่วมกันมีการปรึกษาหารือกันแล้วก็ดำเนินการกันในลักษณะแบบนี้มาเป็นระยะเวลายาวนานทีเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่า ในการตรวจสอบทรัพย์สิน จะมีส่วนทำให้ ผู้ที่เข้ามาอยู่ในข่ายของการค้ายาเสพติดหรือเข้าไปเกี่ยวข้องและทำอาชญากรรมในระดับข้ามชาตินั้น มีความเข็ดหลาบ แต่ท่านประธานครับ เราจะยังได้พบว่าในพื้นที่ในชุมชนในชนบทในท้องถิ่นห่างไกล เราจะได้เห็นบุคคลที่สามารถจะเติบโตขึ้นมาในทางเศรษฐกิจอย่างคลุมเครือหาที่มาที่ไปของทรัพย์สินไม่ได้และแน่นอนที่สุดพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบข้างก็รู้ดีว่าเขาร่ำรวยขึ้นมาจากอะไร แต่ว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยยังคงหลบซ่อนแล้วก็ยังแฝงตัวอยู่ในพื้นที่ชนบทเหล่านั้นอย่าง ยืนยาวมาโดยตลอด ในขณะเดียวกัน การตรวจสอบทรัพย์สินของบุคคลต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ ไปริดรอนสิทธิเสรีภาพตามตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า อันนี้กฎหมายได้วางเอาไว้แล้วว่าไม่ถือเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพเพราะเป็นมาตรการที่สำคัญที่จะส่งผลต่อประเทศชาติ ดังนั้นในการที่จะ ตรวจสอบทรัพย์สินโดยคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินก็ดีโดยเจ้าหน้าที่ในทุกระดับตั้งแต่เลขาธิการปปส รวมทั้งเจ้าพนักงานปปส ทำอย่างไรจึงจะทำให้ท่านสามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่างเป็นธรรม กระผมจะฝากหลักการเอาไว้ในลักษณะที่เชื่อมั่นได้ว่ารายละเอียดที่จะออกต่อไปหลังจากนี้จะทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นชนบทด้วย ท่านประธานครับกฎหมายนี้เราถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการบริหาร แถบสี ของความชั่วร้ายและความดีงาม ด้านหนึ่งเป็นความชั่วร้ายด้านหนึ่งเป็นความดีงาม ด้านของความดีงามคือการที่เป็นสารวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ที่ทำให้เกิดการบำบัดรักษาเกิดการเยียวยาสามารถช่วยเหลือทำให้ภาวะทางร่างกายของผู้คนนั้นได้รับการเยียวยาแม้กระทั่งมอร์ฟีนซึ่งพวกเรารู้จักกันดีก็ยังได้ถูกนำไปใช้ในทางการแพทย์มีการควบคุมเป็นอย่างดีโดยกระทรวงสาธารณสุข ในด้านของที่เป็นแถบสีของความชั่วร้ายนั่นก็คือการนำไปสู่ ความเลวร้ายทางสังคม การนำไปสู่การเสพติดการนำไปสู่ มาตรการที่จะต้องออกมาตรการทางสังคมมาช่วยกันป้องกัน ซึ่ง ในวงจรนี้ต้องถือว่าเป็นวงจรร้ายที่แม้ว่าเราจะมีการออกกฎหมายใหม่นี้ออกไปแล้ว แต่เรายังเป็นสังคมเกษตรกรรมที่มีผู้คนรอที่จะใช้สารออกออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่สังคมที่มีความ เจริญก้าวหน้ามีการควบคุมบังคับใช้กฎหมายได้เป็นอย่างดีเขาสามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายไม่ให้ใช้สารเสพติด สารออกออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนั้นกับเยาวชนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในทางกลับกัน เมื่อประเทศเราจะเปิดโอกาสให้มีการนำเอาสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเหล่านั้นมาใช้มากขึ้นซึ่งถือเป็นประโยชน์มากกว่า ทำอย่างไรจะใช้มาตรการนี้ในการที่จะเป็นมาตรการของกฎหมายในการควบคุมกำกับ ไม่ใช่เพียงแค่จะไปมองในด้านของการปราบปรามอาชญากรรมเพียงอย่างเดียวเพราะยิ่งปราบอาชญากรรมอาชญากรรมก็จะยิ่ง หาทางเลี่ยงหาทางหลีกไปเกิดขึ้นในทางอื่นๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่จะเปลี่ยนจากการเสพยาบ้า กลับกลายมาเป็นเสพสารออกฤทธิ์ทางจิตประสาท ซึ่งตรงนี้คงจะเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆทั้งในแง่ของทางปกครองและทางกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องนำเอาไปพิจารณาเป็นมาตรการที่จะควบคู่ขนานกันไป ในทางด้านที่เป็นคุณความดีของสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท มีผู้คนรออยู่จำนวนมากนะครับที่จะใช้สารเหล่านั้น ให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการบำบัด แต่ผลของงานวิจัยในระดับโลก มันสามารถนำไปถึงเรื่องของการรักษา ในการป้องกัน หรือการลดความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งบางชนิด ซึ่งได้มีการพูดถึง ดังนั้น ทำอย่างไรกฎหมายนี้จะไม่เป็นกฎหมายที่จะไประงับยับยั้งความเจริญก้าวหน้าในการที่จะส่งเสริมวิทยาการและเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพทย์แผนไทยแผนไทยประยุกต์ และการแพทย์ที่จะดัดแปลงนำเอาสมุนไพรไทยไปสกัดออกมาเป็นสารเคมีที่จะเป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ซึ่งนั่นหมายถึงจะเป็นประโยชน์ต่อทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ดังนั้นกระผมจึงขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธาน เป็นประเด็นสุดท้ายนะครับว่า จะทำอย่างไรที่จะทำให้ กฎหมายฉบับนี้สามารถทำให้ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายกฎหมายฝ่ายยุติธรรมฝ่ายปกครอง และที่สำคัญก็คือ ชุมชนภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลติดตามกันอย่างทั่วถึง เพราะกระบวนการในการปฏิรูปประเทศเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนไม่ใช่การขอความร่วมมือจากประชาชน แต่เขาจะต้องร่วมคิดร่วมทำและร่วมปฏิบัติอย่างแท้จริง ดังนั้นไม่ว่าจะให้อำนาจเขามากน้อยแค่ไหนให้บทบาทเขามากน้อยแค่ไหนเราได้เห็นแล้วในกระบวนการของการควบคุมดูแลในเรื่องของการระบาดของโควิดในช่วงที่ผ่านมา แล้วเราก็จะได้เห็นว่าหลังจากนี้ไปกฎหมายสามฉบับนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์สังคมเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยใช้สารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับทั้งโลกครับขอบพระคุณครับ
ครับผมก็อ่านรายชื่อ ท่านที่จะอภิปรายต่อไปนะครับ